ไม่นะ แล้วก็
เลเรมีเรโด
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขับรถครับ วิ่งวิ่งวิ่งเทไปเลย ไป นี่นั่งแล้วครับ กดตูดกดตูด ได้นั่งตามนั่ง
น้องบอกให้ทำนั่งเหรอ
ลุกลุก
เดี๋ยวเร็วทำนั่งเร็ว
เดี๋ยวลุกมีรถตามถนน
โอ้ย
มีรถตามถนนด้วยค่ะ
อ้าวเจเรียกทำหน่อย
รถเหรอ
มดมด
รถ
น้องบอกมดเต็มเลย
นั่งนี่นั่งนั่งนี่นั่งนี่ ดูมัน
อ้าวชนแล้วชนพัดลมแล้ว <laughs> เอ๊ะ
มีรถนำสนามด้วยนะคะ ค่ะ
รถอะไรครับ
ตำรวจลุยป่า
Police car เหรอ
Police car ครับ มีรถต่างประเทศด้วยครับ
ทำใส่เสื้อชุดอะไรเนี่ย
ชุด
โอ้
สกาเลยงาน
มันเป็นลายอะไรอ่ะ
ลาย จรวด
จรวดอวกาศจะเหรอ
บานั่ง
โอ้ยยูเรกามากเลยอ่ะเสื้อ
บานั่ง
อาบานั่งไม่ได้หรอกเทล
ตามเห็นนะ
ให้ทำนั่งแล้วกันเนาะ
คันนี้ก็ไปเหมือนกัน
วู้ อุ้ย
ไปชนแม่โน
ชนเปียโน
ดูดีนั่ง เด็กไปก็ได้ จะนั่งส้วมก่อน จะนั่งส้วม
ขี่ส้วมเหรอครับ
ได้ไป โอ๊ย ใส่หมวกโพลิส ใส่หมวกโพลิส
อืม อ้าวสมุก police ก็ต้องมี police car สิ
นั่นไง
มาขี่
เล็กไง
police car เหรอ
ใช่
เหงื่อแตกแล้ว ระวังโดนน้องนะ
อันนี้กระเป๋า